เรื่องการชุมนุมผมก็เป็นห่วงนะครับเมื่อวานผมก็ได้พูดไปกับทาง ตัวแทนหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาชีวศึกษาขออย่ามาเคลื่อนไหวกันเวลานี้เลย นะครับมันจะทำให้เกิดมีสองฝ่ายเกิดขึ้นมามันก็จะลุกลามบานปลายไปในวันหน้า มันก็จะกลับสู่ที่เดิมอีกนั่นแหละซึ่งเขารับปากนะครับว่า ว่าจะไม่ออกมาเคลื่อนไหวใดๆนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไปถึงกลุ่มชุมนุมอีกข้างหนึ่งด้วยนะก็หาทางออกกันในสภาอะไรต่างๆก็มีช่องทางกันอยู่แล้วนะ เรื่องการชุมนุมผมก็ไม่ได้ห้าม ท่านก็ต้องไปขอตามกฎหมายท่านก็จะทำผิดกฎหมายก็แค่นั้นเอง นะจะถามว่าผมห่วงไหมผมห่วงที่สุดเพราะเหล่านี้คือบุคลากรของชาติในอนาคตนะเขามีแรงขับเคลื่อนสูง นะเพราะนั้นก็ต้อง ต้องอะไรล่ะต้องเข้าใจวิธีการกระบวนการต่างๆนะครับในการแก้ปัญหาในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะเป็นสิทธิพื้นฐานของเขาแต่ต้องไม่ละเมิดกฎหมายไม่ก้าวล่วงผู้อื่นนะครับ แล้วก็ไม่ไปใส่ร้ายในสิ่งที่ไม่บังควรนะครับอันนี้ก็กำชับในเรื่องของไม่มีการชุมนุมเผชิญหน้ากันนะครับให้เจ้าที่ตำรวจดูแลทุกคนทุกฝ่ายให้ดีที่สุดนะครับ